สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนเด้อครับวันนี้ผม TUTA Farm นะครับสีภาพพ่อพี่น้องนะครับ มาอัปเดตหญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ดิฟนะครับ ผมว่าหญ้าสายพันธุ์นี้มันเป็นจังไดนะครับ ผมมันมีการแตกกอแตกนอแตกแหนงดีบ่นะครับกสีภาพพ่อพี่น้องนะครับย่างมาเบิ่งทั่วๆนะครับ เพื่อที่สีให้พ่อพี่น้องนะครับได้เรียนรู้นะครับว่าหญ้าสายพันธุ์นี้มันเป็นจังไดหญ้าสายพันธุ์เนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ดิฟเนี่ยมันมีการแตกกอ แตกนอแตกแหนงดีบ่นะครับสำหรับเกษตรกรมือใหม่นะครับที่กำลังศึกษาสายพันธุ์หญ้าอยู่นะครับผมผมกะแนะนำหญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับสายพันธุ์นี้เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่กำลังนิยมนะครับเพราะว่าอีหยังเพราะว่ามันมีการเจริญเติบโตค่อนข้างที่จะไวนะครับผมและก็ได้ปริมาณหลายสำหรับเกษตรกรที่มีพื้นที่น้อยๆนะครับหนึ่งไร่สองไร่หนึ่งงานสองงานก็สามารถที่จะปลูกเนเปียร์ท้ายเขื่อนได้นะครับผมสามารถที่จะเอาไปให้งัวกินได้นะครับ เพราะว่ามันได้ปริมาณหลายเมื่อเทียบกันกับหญ้าสายพันธุ์อื่นๆนะครับผมคันเราเปรียบเทียบกับพวกหญ้าหวานแพงโกลาจังซี่นะครับ ของท้ายเขื่อนตรงเนี้ย ตระกูลเนเปียนะครับผมบ่ว่าจะเป็นปากช่องหนึ่ง นรกจักรพรรดิ เนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ริฟเนี่ยมันก็จะได้ปริมาณหลาย เพราะนะครับเพราะว่ามันมีการเจริญเติบโตค่อนข้างที่จะไวนะครับผมนี่ครับแต่ว่าหญ้าพวกเนเปียเนี่ยมันก็ที่แตกต่างกันไปนะครับเนเปียปากช่องหนึ่งนะครับก็จะ น้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมลำกับสีใหญ่นะครับคือจังลำอ้อยนะครับแต่สีลำหน่อยก็อ้อยจากหน่อยนึงนะครับผมใบก็คือจังอ้อยนะครับส่วนของเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ริฟนะครับลำก็จะน้อยนิดนึงนะครับน้อยกว่าปากช่องนึงนะครับแต่ว่าลักษณะใบก็สิอ่อนกว่านะครับใบก็สิหลายกว่าการแตกกอก็สิแตกดีกว่านะครับผม นี่นะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวผมสีภาพไปน้องนะครับอย่างเบิ่งทั่วๆนะครับผมว่าหญ้าสายพันธุ์นี้มันเป็นจังใดนะครับมันมีข้อดีข้อเสียนะครับจังใดนะครับพี่น้องก็จะได้เรียนรู้ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับเกษตรกรมือใหม่นะครับที่ที่ท่านได้ฮู้ที่ว่าหญ้าสายพันธุ์นี้มันเป็นจังใดนะครับผมก็สิพยายามย่างให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวผมสีภาพไปน้องย่างไปเบิ่งหญ้าหวานนะครับหญ้าหวานปลูกอยู่บ่กี่กอนะครับนี่ครับอันนี้คือหญ้าหวานนะครับ นี่หญ้าหวานนี่ก็ที่ใบนี่ก็สีค่อนข้างที่จะแข็งนะครับแต่ว่าลำต้นนะครับค่อนข้างที่จะอ่อนกว่าของ ตระกูลเนเปียนะครับ นี่ครับอันนี้คือของหญ้าหวานนะครับผมต้นข้างๆนะครับเพื่อนลองสังเกตเบิ้งนะครับ แตกต่างกันโดยสิ้นสิ้นเชิงนะครับผม อ่านี่แหละครับหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ริฟ